โอ้ได้ข่าวว่าหมูกรอบที่โรงเรียนขายเหรอ อ๋อฉันว่าจะจะไปซื้อพอดีคือมันจะหมดคาบสามแล้ว โอเค <coughs> ฉันจะคุยต่อใครโทรมาวะ มันคุ้นๆนะ เชี่ย
วันนี้หมูกรอบอะต้องเป็นของฉัน เพราะวันเนี้ยมันเหลือไม่กี่อัน
พวกแย่งหมูกรอบไอ้เหี้ยหมูกรอบกู
โทษทีนะฟ้า
เดี๋ยวนะแกจะทำอะไรกับโทรศัพท์ฉันน่ะ
โทษทีนะไอ้หนู
เนาะเนาะเนาะไม่ไม่จริงใช่ไหม
เย่
ไม่
เพีย
สัตว์นรก เออ
เอออะอีโออะ ไม่น่าเลยฉัน
ไอโฟนยี่สิบล้านโปรไอโฟนยี่สิบโปรแม็กของฉันพังไปแล้ว
โทษทีนะแต่ว่าตอนนี้แกโดนลุม
เออ What
Yeah yeah อ้า
ほう、近づこうというのか。
ต้องไม่ใช่เสียเวลาอีกเลย
เดี๋ยว ฉันจะฆ่าแก
構わぬ。
แก
好きなだけ近づいてこい。
มันก็ต้องตายอยู่ดี ฉันไม่ได้รักแกใช่ไหม
ただし、
แต่ถึงยังไงก็ต้องมาเสียเวลาชิบหายเลยวะ
これが最後。
อย่าอย่าฉันจะปล่อยแกมานี่อย่าอย่าเอออีเอออีเออ
ฟะฟะฟะจ้ะ เออ เออ โกงแล้ว ฮะโกงแล้วบอกอะไร แย่งหมูกรอบ เค เจ ยี่สิบซีเรียส หมัดบริการ
ごき、死ね。さあ、最後だ。
โซนิกบอม
ケージェーの
เค เจ ยี่สิบซีเรียส
平然爆弾。
เค เจ เค เจ ยี่สิบ เค เจ สแลดบอม ชิ
もう全員始末したと思っていたが。
มันยังไงหมูกรอบของนายต้องเป็นของฉันอยู่แล้ว เพราะฉันมันอันดับโลก หมูกรอบของพวกเราใช่ไหมเพื่อน
ใช่และเพื่อนหมูกรอบจะเป็นของเรา
เดี๋ยว เอาหมูกรอบของฉันมา จะต้องเป็นคนได้หมูกรอบ เฮ้ย
やれやれ、
กูเหนื่อยจะพูดแล้ววะ
もうこんなものに価値などないな。
บอกว่ากูจะได้หมูกรอบในมึงไม่ให้หมูกรอบชิบหาย หมูกรอบของกูก็ไม่ให้ละ เฮ้ย
何が
ความเร็วเทพนี้ฉันไม่เคยเจอเลยว่ะหมูกรอบ
起こったんだ。また新しいことを。
แต่ยังไงก็ตาม เฮ้ย แก ยะฟะ ฟะ ยะ เหี้ย ต่อไปนี้แกจะต้องบุกด้วยอวกาศ
もううんざりだ。
ขอโทษนะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย จะกูไม่ให้แดกไม่แดกกูหรอก
二人とも殺してやる。
ไม่นะหมูกรอบ มันเหลือชิ้นสุดท้ายแล้วนะเว้ย
อืม แกอีฉันมือขึ้นมา
เยอะ
その声は。
ไม่นะ
แกต้องรับผิดชอบในสิ่งที่แกทำกับฉัน
เออ เออ
อย่า อย่า
そうか、
วัด
ついに姿を現したか。
เย่หมูกรอบของแกจะโดนแย่งแล้ว
ステルス。そして、
เจนเจน กับจริง
ใช่ฉัน
待てよ。
นั่นเหรอ
ที่ใช่ฉันเอง
ไม่จริง
電話の数々とは。
นี่นายพังโทรศัพท์ฉัน
We know there's no winning Dragons out, so let's end it in the next blow.
ตายแค้นฉันเห รอ
สิพ่ายนะไอ้หนู
やけ
ถึงก็ตามเถอะ
We're not cocky.
พวกเราไม่ได้อวดดี
We're confident.
เราเราแค่มั่นใจ
บูเดติคุ
時々あの日を経験していたかった。
อีกไม่นานนะที่ฉันจะโดนต่อย
俺は今どう
หลังจากที่ฉันเกือบตายเพราะการโดนไอ้นั่นต่อย แต่ฉันก็พัฒนามา
でも、もう
ถึงไงก็ตามเถอะ ไม่ขาดความมั่นใจ
なぜならば、これで終わりだからだ。
นี่แหละคือสิ่งที่เธอต้องการ
kj にじゅういち。
ยี่สิบเอ็ดซีเรียส เอ มัดอาชีมัดอาชีต่อยผิวน้ำ หมูกรอบ
なんだ。
นี่ไงหมูกรอบ
โทรศัพท์เครื่องใหม่
While, but we were finally able to get you that gift.
หมูกรอบเนี่ย นะ
俺の電話を壊したのは
นี่นายให้ฉันเลยเหรอ
新しいのをくれるため。
เห็นว่าคนอื่นเขาเอายากนี่
The new and improved Phone three point oh. 俺のデータはどうなった？
จริงเหรอ นี่นายให้ฉันเหรอ
何でもいいからよこすんだ。
ขอบคุณนะ ไอ้เหี้ย